สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็ผมก็มีประสบการณ์ในการทำสายงาน Content Marketing ถึง 5 ปีเลยนะครับผม ถือว่ามันเยอะปะผมก็ไม่แน่ใจว่า ยาวนานหรือเปล่า ก็ 5 ปีนี้เนี่ยทำ2บริษัทนะครับผม บริษัทแรกอะทำ1ปี แล้วก็บริษัทปัจจุบันเนี่ย กำลังจะลาออกแล้ว ก็ทำมา 4 ปีนะครับผม ก็อยากจะเล่าประสบการณ์ในการทำงานสายนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่า ทั้ง2บริษัทเนี่ย การทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่าหลักการที่ผมเขาเรียกว่าอะไรหลักๆที่ผมทำเนี่ยจะเป็นการพวกแบบ social marketing มากกว่าเนาะผมต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการฟังผมบรรยายล้วนๆเลยนะครับผม ไม่มีสคริปต์ไม่มีภาพประกอบนะครับ คุณสามารถเปิดทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นก็ได้ เปิดทิ้งไว้ตอนที่ขับรถทำงานบ้านก็ได้ครับผมอ่ะเรามา ไม่มีสคริปต์นะ ผมก็อาจจะพูดแบบ มึนๆบ้างอ่ะก็ช่วยผมด้วยนะครับผม ก็งาน Content จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่การคิดแคปชั่นหรือหาอะไรโพสต์ลงเพจนะครับ ถึงแม้งานมันก็มีประมาณนั้นแหละ ก็ ผมได้ทำตำแหน่งนี้2บริษัทและ2บริษัทเนี่ยทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับผม ในบริษัทแรกที่ผมทำเนี่ย ผมต้องคุยกับหลายฝ่ายเลยนะครับ ถึงจะได้งาน แบบ ได้มาสักงานสัก1ชิ้นเนี่ย คุยกับหลายแผนกมากๆ แต่พอผมย้ายบริษัทเนี่ยซึ่งสเกลอ่ะมันจะเล็กกว่าหน่อย คุยแค่ฝ่ายเดียว หรือว่า พอ เขาไว้ใจผมแล้วเนี่ย ผมก็ทำเองเลยครับผม โดยที่เขาไม่ต้องมาตรวจเช็คละเขาจะตรวจเช็คก็ต่อเมื่อผมโพสต์อะไรสักอย่างลงโซเชียลแล้วแหละ ผมก็ขอเล่าการทำงานของบริษัทแรกของผมก่อนนะครับ เนื่องจากบริษัทแรกของผมอ่ะตอนที่ผมเข้าไปทำเนี่ย Product ตัว Product อ่ะมันยากมากๆจนถึงตอนเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วยซ้ำว่ามันทำงานอะไรอ่ะผมบอกเลย ก็ผมทำเกี่ยวกับ GPS ติดรถนะครับผมในบริษัทแรก และหลักเนี่ยเราก็ต้องทำให้สินค้าเนี่ยเขียนบทความให้ออกมาเข้าใจง่าย หรือว่าบางทีมีโปรโมชั่นเนี่ย แล้วก็ต้องออกแบบหรือว่าประกาศให้มันรู้เรื่องเข้าไว้นะผม เดิมทีอ่ะ Content Marketing กับกราฟิกอ่ะจะแยกกันนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยบริษัทที่2นะผมอ่ะควบ2ตำแหน่งเลยนะครับผม ไอ้บริษัทแรกที่ผมทำเนี่ยมีคนคอยสอนงานอยู่แล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างง่าย พอได้คุยกับคนในทีมเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากอะไรมากมายเท่าไหร่ครับผม คือก็ขอให้แค่คิด Content ให้ได้ Content เนี่ยก็แอบออกแบบเนื้อหาได้ว่า ออกแบบเนื้อหาอย่างไร ถ้าลูกค้าอ่าน แบบลูกค้าอ่านแล้วเขาต้องชอบเลย เขาต้องอยากซื้อ สินค้าอะไรอ่ะ ต่อมาก็พวกเขียนบทความ แล้วก็คิดธีมของงานนั้นๆครับ ว่าจะเขียนออกมาอย่างไรอะไรอย่างนี้ เมื่อเราคิดได้แล้วหรือว่า อยากให้มันเป็นสีออกโทนไหนออกอะไร ก็ไปบอกฝ่ายกราฟิกนะครับผมว่าอยากให้ออกมาแบบไหน แล้วก็ทีมกราฟิกเนี่ยเขาก็จะเอาไปโพสต์ในโซเชียลนะครับผม Facebook TikTok IG YouTube YouTube เนี่ยสำหรับผมยากมากครับ เพราะว่า บริษัทแรกเนี่ยเราก็ทำกันเองไม่ได้จ้างใคร เราต้องออกแบบแม้กระทั่งมุมกล้องอะครับผม จริงๆแล้วตอนที่ผมสมัครงานอะผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำวิดีโอด้วยนะเขา add มาทีหลัง นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมในส่วนของ Content บางทีเนี่ยเราก็ต้องไปบอกฝ่ายขายฝ่ายเซลล์หน้างาน อย่าให้เขาเพิ่มอะไรหรือว่าเสนออะไรให้ลูกค้าด้วยนะครับผม นอกจากนี้ก็คิดแฮชแท็กหรือว่าคิด SEO ที่มันใกล้เคียงกับสินค้าของเราครับ แล้วก็ตอนนำไปเสนอเนี่ยจะใช้ PowerPoint ในการนำเสนอนะครับ อันนี้จริงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หลังๆเนี่ยถ้าเป็นงานเล็กๆก็พูดบีฟกันได้ปากเปล่าเลย แต่ถ้างานใหญ่อะอธิบายด้วยวาจาไม่ได้ ก็ต้องสื่อด้วยภาพ ก็ต้องใช้ PowerPoint นี่แหละครับผม อันนี้คือบริษัทแรกบังคับให้ใช้ PowerPoint ในการ แบบบีฟอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ที่ผมเครียดทุกครั้งนะทุกครั้งที่ประชุมเนี่ยพวกตัวเลขหรือยอดวิวอะ ยอดคน engage อะตัวเลขนี้ควรเพิ่มทุกเดือนเนาะเพราะว่าถ้าหากไม่เพิ่มเนี่ยเขาก็จะมาโทษเรานะครับว่าคิด Content ยังไงทำไม แบบลูกค้าหรือว่ายอดวิวมันไม่เพิ่มขึ้นเลย เอาจริงๆอ่ะ หลังจากที่ผมทำได้สักพักหนึ่ง ฝ่ายกราฟิกลาออกครับผม แล้วผมก็ต้องมาทำกราฟิกแทนนะผม ซึ่งก็โชคดีที่มี skill Photoshop อะไรนิดหน่อย แล้วก็พวกทีมงานสอนก็ สุดท้าย ผมก็ต้องควบทั้ง Content Marketing แล้วก็ graphic design เลยนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้ Canva เลยนะ ใช้ Photoshop ล้วนๆเลย ก็ทำมาได้ เขาเรียกว่าอะไรบริษัทแรกเนี่ยเขาบังคับให้1วันอะคิด Content ให้ได้ แต่ละแพลตฟอร์มนะ โซเชียลกับ IG อ่ะสามภาพสามภาพ ส่วนตัวผมว่าเยอะนะสามภาพ แต่ว่าบางทีอ่ะภาพของ Facebook หรือว่า Content ของ Facebook เนี่ยเอาไปใช้ใน IG ก็ได้ เอ๊ะ5 ปีที่แล้ว รู้สึกว่าบริษัทที่ผมทำอ่ะ TikTok ยังไม่มีเลยนะ หรือว่ามันมีแล้ววะ แต่ว่าบริษัทไม่ได้ให้ทำ TikTok ให้เสนองานแค่ YouTube Facebook แล้วก็ IG ครับผม ก็สุดท้ายก็ทำได้ปีหนึ่งที่ออกไม่ใช่อะไร เพราะว่า ไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบ เราอ่ะไม่ค่อยชอบด้วยแหละ เราไม่ค่อยอินกับ product ครับผม ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าเราต้องไปทำพวก GPS น่ะ เรา ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันใช้งานกันยังไง คือ ถ้าเขาบีบมาอย่างนี้ เราก็ต้องแบบอ่านข้อมูลอ่านอะไรก่อน แล้วก็ต้องคิด Content ให้ได้ พอคิดเสร็จจบงานนั้นปุ๊บ ผมจะลืมเลยครับผม ผมจะลืมเลยว่าไอ้สินค้านั้นมันทำคือเราไม่ใช่ เก่งเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยไม่อินเท่าไหร่ก็ทำได้ปีเดียวก็ลาออกออกมานะผม แล้วก็ไปเจอบริษัทใหม่ และคราวนี้ครับผมท้าทายมากครับผม เพราะว่าบริษัทนี้ไม่เคยมีตำแหน่ง Content Marketing มาก่อน ในเรื่องของ Social Marketing ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับผม ผมก็ ไปทำกับน้องคนนึงก็แค่สองคนเอง ก็ จะว่าไงดี เหมือนกับว่าที่เนี่ยจะเน้น ปริมาณ มากกว่าคุณภาพนะครับผม และ ตอนแรกก็ใช้ Photoshop เหมือนเดิมแหละครับผม แต่เอา template จากบริษัทแรกเลย <laughs> เอามาแก้ปรับอะไรนิดหน่อย คือที่เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อน ก็เลยทำให้ผมอ่ะเขาก็เลยให้ผมเนี่ยมีอิสระจินตนาการเต็มที่เลยครับผมในการทำ Content นะครับ ก็เต็มที่เลย ก็ตอนแรก ผมก็เอานู่นนี่ไปให้หัวหน้าดู หลังๆเขาก็ไว้ใจผมละ มีอะไรทำอะไรเสร็จ ก็สามารถโพสต์ลงโซเชียลได้เลยครับผม IG Facebook ผมคิดว่าผมทำมา 2 ปีมั้ง เขาถึงจะให้ทำ TikTok YouTube เพิ่ม อันนี้ก็กลับมายากอยู่แล้วครับ เพราะว่าตำแหน่งเราก็ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ได้สมัครมาด้วยตำแหน่งวิดีโอเนาะ แต่ว่าพอเราต้องมาทำวิดีโอ เราก็ต้องมาเรียนรู้เรียน ก็ถือว่าเพิ่ม skill เราไปนะครับผม ถึงแม้เราจะไม่ถนัดก็ตาม แต่ก็ต้องทำครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไล่ออกครับผม ก็ ที่นี่ผมคิดว่าที่นี่เขาบังคับให้ผมโพสต์ คือคิด Content เยอะมาก ผมว่าเยอะเกินไปด้วยซ้ำ Facebook วันหนึ่งต้องโพสต์8รูปเลยนะครับผม เยอะไหม โคตรเยอะอะเยอะเยอะมาก แต่ว่า8รูปนี่คือ เราก็ง่ายๆเนาะ มันเป็น ผมขอไม่บอกว่าบริษัททำ product อะไรนะ แต่ว่า product เนี่ย ผมก็อินกับมัน เพราะว่าเราใช้ประจำทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มันมีภาพของลูกค้าด้วยไง เราทุกวันอ่ะ ก็ต้องโพสต์ ภาพของลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ย เอามาตกแต่งอะไรนิดหน่อย แล้วก็โพสต์ มันก็เลยถือว่าแบบยังอยู่ใน ที่เขาบังคับ อะไรนะ บังคับทำ ผมพูดอีกอย่างครับผม ก็ต้องทำกี่อันวะต่อวันนะ9ชิ้นงานนะผม Facebook เนี่ย9ชิ้นงานไอโพสต์ภาพลูกค้าเนี่ยก็อยู่ใน9ชิ้นงานนั้นด้วย ก็ถือว่าก็ง่ายๆไป แต่ว่าหลังๆเราก็คือเขาเน้นปริมาณเนาะหลังๆนี่ผมใช้ Canva ช่วยแหลกเลยนะครับผม Canva ที่ผมบอกเลยมีประโยชน์มากๆเลยนะผม เพราะว่าบางทีหาไอเดียไม่ออก Canva นี่แหละครับผม เพราะว่า Canva มันก็มี template ที่ดูดีมากอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้น AI การมาของ AI นะครับผม งานก็ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งง่ายเลยครับผม แต่ว่าบางที AI มันก็อ่องๆเนาะ บางทีเรา prompt อะไรไปนะ เราก็ต้องภาวนาอย่างเดียวอะว่าให้มัน gen ออกมาให้มันสวยงามครับผม แต่หลังๆไม่ใช่ AI ละ มัน gen ออกมาบ้าบออะไรไม่รู้ ก็ใช้ Canva เป็นหลักนะครับผม เพราะว่าที่นี่เน้นปริมาณมากๆ ก็ต้องทำวิดีโอ YouTube ด้วย แต่โชคดีด้วยว่าคนในทีมหรือว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาเป็นเซลล์ที่ เก่งเรื่องในการไลฟ์สด TikTok อะไรอยู่แล้ว เขาก็ช่วยผมด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ที่นี่ก็ทำมา 4 ปี เนี่ยปีที่ 4 แล้ว ก็คิดว่า อิ่มตัวแล้วครับผม อิ่มตัวสุดๆเลยกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กับผลิตภัณฑ์เนี้ย เราคิดว่าเราเบื่อกับการทำ Content ผลิตภัณฑ์นี้แล้วอ่ะ เราทำมา 4 ปีแล้ว ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงยังไม่ลาออกนะ แต่ก็อยู่ในช่วงอยากเปลี่ยนสายงานเป็นอีคอมเมิร์ซแล้วครับผม เพราะว่า เขาให้ผมที่เนี่ยเขาก็ให้ผมดูแล Shopee Lazada เหมือนกันทำให้เราผมก็คิดว่าตัวเองก็มี skill e-commerce มานิดนึงละ ก็เลยอยากเปลี่ยนสายงานแล้วผม จริงๆ ตอนที่ทำ Content Marketing เนี่ย บริษัทก็ ให้เราหาอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะ เพื่อให้แบบรีวิว ของเขาอ่ะ ก็ต้องติดต่อ ต้องบอกว่า multiple role มาก ทำงานอะไรนะ หลายตำแหน่งมากๆครับผม ไปมาสมัครด้วย ตำแหน่ง Digital Marketing Social Marketing แต่ณตอนเนี้ยเหมือนตัวเองทำ e-commerce ด้วย ตัดต่อวิดีโอ โอ้ย เยอะ เยอะ <laughs> เยอะมากๆ ก็ประมาณนี้ครับผม ผมกลัวว่าคนที่สนใจสายงาน Digital Marketing นี่ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับผม ไอ้พวก Digital Marketing พวกการคิด Content เนี่ย มันเรียนกันได้ครับผม มันเรียนอาจจะมีคอร์ส ผมเรียนที่จุฬามานะ เป็นคอร์สสั้นๆอ่ะ เพราะผมจบโรงแรมมา เคยทำคลิปข้อดีข้อเสียโรงแรมด้วยนะ เผื่อใครอยากไปดูก็ลองไปหาดูได้ ครับ ก็จบมาทำไม่ตรงสายเลย มาทำแนวนี้แทน ก็หวังว่าทุกคนที่จะไปทำ digital marketing ก็ ยังต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวครับผม ไม่ต้องกลัว ผมไปบริษัทที่2ก็ไม่มีใครทำ ไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อนเลย ก็ อยู่รอดมาได้นะครับผม Canva ช่วยได้เยอะ ถ้าหากบริษัท อนุโลมให้ใช้ Canva นะ ผมว่าเขาคงให้ทำอยู่แล้วแหละ เพราะ Canva นี่มันเขาออกแบบ template ออกมาสวยงามมากอ่ะ ก็เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อย ใส่โลโก้เข้าไปจบครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับสายงาน marketing นะครับผม ผมคิดว่าคลิปนี้ แม่งจะมีประโยชน์ป่าวะ แต่เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เอ้ย แถมนิดนึง ไอ้บริษัทที่2เนี่ยเขาให้ผมโพสต์ Facebook 9 ชิ้นต่อวัน IG 3 ชิ้นต่อวัน TikTok 2 ชิ้นต่อวัน เยอะไหม ผมคิดว่าเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ว่าTikTok เขาอนุโลมให้โพสต์รูปโพสต์ภาพนิ่งอ่ะ โพสต์ภาพนิ่ง เขาอนุโลมให้โพสต์ภาพนิ่ง เพราะว่าเน้นปริมาณนะเนาะ เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพนะฮะ <laughs> ก็ แต่ว่าทำ YouTube ด้วย YouTube นี่อนุโลม เดือนละครั้งก็ได้ ทำแบบให้มีคุณภาพไปเลยประมาณนี้ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ